สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำเหมือนในภาพนี้นะแป๊บหนึ่งอย่างแรกให้เข้าไปในแอป ibisPaint หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ibisPaint X นี่แบบรูปนี้เลยสองรูปนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวมาทำกันเลย อย่างแรกให้กดไปตรงบวกนะคะ แล้วก็กดไปตรงรูปกดไปตรงกระดาษที่เราต้องการนะคะ ภาพกระดาษนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วเรียกเอาอันไหน โอเค เราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะหนึ่งจุดจุดหนึ่งไม่รู้เขาเรียกว่า นี่นะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ห้ามกดยกเลิกนะคะ กดโอเคนะ ต่อไปนะคะให้มันก็จะขึ้นเป็นหน้ากระดาษแบบนี้นะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนกดตรงที่หนึ่งนะคะ layer หนึ่งแล้วก็กดไปตรงที่ตรงที่รูปกล้องนะ แล้วก็แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการได้เลย เราจะเลือกเป็นรูปผมนะ ต่อไปนะคะ เราก็สามารถขยายได้ได้ เราสามารถขยายนะ จะขยายแบบไหนก็ได้ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ ให้กด ถ้าเราขยายจนพอใจแล้วให้กดเออโอเคนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ให้กดยกเลิกนะ ถ้าทุกคนเผลอไปกดโอเค ให้กดโอเคไปเลย แล้วก็กดเอ่อตรงอันนี้นะกากบาท โอเค อ่า ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ เลขสองนะ ต่อไปให้กดค้างตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะ อืม แล้วก็เอากดไปที่ตรงสองนะคะ นี่ถ้าขึ้นสี่เหลี่ยมแล้วแปลว่าเรากดแล้วนะคะ ถ้าขึ้นสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ เออต่อไปนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ ถ้าเราระบายแล้วมันออกเส้นเรา ถ้าเราระบาย แล้วอ่ะมันออกเส้นเดี๋ยวนั่นนี่นะคะ ให้กดทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงสองนะ แล้วก็กดไปตรงนี้นะคะ ตรงเอ่อข้างบนสุดเลย ข้างบนสุด อืม ถ้าไม่อยากระบายให้ออกเส้น อืม แล้วถ้ามันขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้ก็ระบายไปเลยได้เลย อืม ก็ระบายไปได้เลย อืม เดี๋ยวขอตัวไประบายก่อน เดี๋ยวเราเราระบายก่อน อืม นี่นะคะ ระบายก่อนนะ อืม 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 ระบายใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยว แป๊บนึง โอเค พอระบายเสร็จแล้วนะคะ ให้กดไปตรงเหมือนเดิมนะคะ ตรงเอ่อ ตรงที่มีตัว S มั้ง ไม่รู้ตัวอะไร ลืม อันนี้นะคะ แล้วก็กดไปตรง layer สองนะ นี่นะคะ แล้วก็ระบาย อันเราระบายเอ่ออันนี้ได้เลย ระบายสี อืม ระบายสี อืมระบายสีได้เลย จะระบายเป็นสีไหนก็ได้ ระบายสีเดียวระบายสองสับสีก็ได้นะ โอเค กด layer สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดไปตรงที่ธรรมดานะ ธรรมดา นี่นะคะ ต่อไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ถ้าเราอะอยากจะให้ตรงเนี้ยออกนะ เนี่ย ตรงนี้ออก ให้กดไปที่ตรงที่ พู่กันนะคะ แล้วก็กด lasso นะ แล้วก็กดตรงอ่ะตรงนี้นะ นี่ตรงนี้แหละ แล้วก็นะคะ นี่มันก็จะออกไปเลยตรงมันจะ แล้วก็ให้ถ้าทุกคนจะกดออกจาก lasso ก็กดตรงแปรงแล้วก็กดแปรงสีนะคะ ต่อไปนะคะให้กด layer ต่อไปให้ทุกคนกด layer สองนะ แล้วก็กดคำว่าธรรมดาตรงข้างล่างสุดเลย ข้างล่าง อืม ต่อไปให้เลื่อนหาคำว่าแสงนุ่มนะคะ นี่ให้เลื่อนหาคำว่าแสงนุ่ม นี่ นี่ ต่อไปสีมันก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลย มันสีผมจริงๆเลย ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน